เมื่อกี้เราทิ้งท้ายไว้เราเจอกันที่ตามที่อโคจรใช่ไหมคะ เราก็ไม่คิดว่าภาพที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเรามาถึงจุดที่เราจะต้องคุยกันเรื่องข้อกระดูกและคอลลาเจนแล้วใช่ไหมคะ
ไม่หรอกมันถึงเวลาจริงๆคือ
<laughs> คิดไว้ไหมว่าวันหนึ่งเราจะต้องมานั่งคุยกันเรื่องสุขภาพ
มันก็ธรรมชาติอะคือ ด้วยวัยของเราแล้วพี่เนี่ยเป็นน้องคนเล็ก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้องคนเล็กก็อีกนิดนึงก็จะ60แล้วพี่ๆผมล่ะ
อืม อืม
ใช่ไหมมันก็เห็นอะเห็นทุกคนเห็นตามวัยของแต่ละคนแน่นอนมันก็จะมีเสื่อมมีถอยอันนี้เรื่องธรรมชาติ
ค่ะ อืมแต่จริงๆการดูแลของสุขภาพผู้หญิงก็จะดูแลมากกว่าแต่อันเนี้ยพี่กบใส่ใจถึงขนาดเลือกดร.จีคอลลาเจน
ครับผม อือฮึ ก็คือจริงๆแล้วเขาเอาพูดตรงๆนะเขาติดต่อมาให้รีวิวแล้วเป็นคนที่ไม่รับรีวิวเพราะเวลา
อืม เออไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
เพราะรีวิวเนี่ย ไม่ได้ใช้อ่ะ
อืม
แล้วของพวกนี้มันไม่ได้ใช้แล้วพรุ่งนี้มันเห็นผลนี่
อืม
แล้วเราก็เฮ้ยอยู่ดีๆไปนั่งแล้วก็ไปนั่งโกหกคนมันเสียนะ
เราทำไม่ลงเราไม่ใช่สายอาชีพที่เรา
ทำไม่ได้ อ่าใช่
ถนัด
แล้วความน่าเชื่อถือของเราก็จะหายไปทันทีถ้าเกิดมันไม่จริง
ค่ะ ใช่
เราก็เลยต้องบอกว่าเฮ้ยเอามาลองก่อนแล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็คือธันวามกรากุมภามีนา3
อืม
เดือนกว่า
เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร
ๆก็สบายขึ้นความก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก็หายไปเยอะ แล้วข้อสำคัญไอ้นี่มันกินง่ายคือเคยกินคอลลาเจน
อืม เคย
แบบเพียวๆไหม
เคย
มันจะคาว
สมัยก่อนเมืองไทยมันยังไม่มีให้เลือกเราไปซื้อมาจากต่างประเทศคุณผู้ชมซื้อมาเป็นไงกิน
ใช่ มันก็จะ ก็คาวอ่ะก็เหมือนกลิ่นพุงปลาช่อนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
คือถ้าคนเกลียดกลิ่นคาวปลาเนี่ยมันจะกลิ่นมันจะชัด
อืม
แล้วมันก็จะดื่มยากบางคนก็จะต้องเอาไอ้ฟูๆไปผสมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างดรจีเนี่ยอันนี้เขาผสมกลิ่นเมลอนมานิดนึง
ค่ะ อืม เหมือนนวัตกรรมนั้นต่างๆที่มันมาเอามาใช้ในปัจจุบันนี้มันง่ายขึ้นมันง่ายขึ้น
ปัจจุบันมันง่ายขึ้นแล้วก็กลบมันกลบกลิ่นแล้วมันก็จะเหมือนมันง่ายๆก็คือดื่มไปเลย
อืม หนึ่งความง่ายและที่เจอ
ดื่ม ดื่มง่ายดื่มง่ายกลิ่นไม่มีแล้วก็ข้อสำคัญคือถ้าใช้ไประยะหนึ่งก็ต้องสังเกตตัวเองว่าเฮ้ยมันช่วยเราได้จริงหรือเปล่าทุกคนมี
ค่ะ อือฮึ
stage ของแต่ละคนใช่ไหมฮะ
อืมอือฮึอือฮึจริงๆของพี่กบเห็นผลยังไงด้านไหนบ้าง
ครับ ก็ตัวปลิวขึ้นก๊อบแก๊บฮะก๊อบแก๊บบอกว่าไม่มีมันคงไม่ได้มีแต่มันน้อยลง
อืม อืม อืม
คือด้วยความที่เราเป็นพิธีกรด้วยพิธีกร The Voice
อืมอืม
ยืนโอ้โห blind audition นี่ยืนวันหนึ่ง7-8 ชั่วโมง
คุณผู้ชมน่าสงสารเหมือนกันนะผู้ชายอ่ะแล้วยืนอยู่บนรองเท้าที่ไม่ใช่ผ้าใบอ่ะเป็นรองเท้าหนังอ่ะเดี๋ยวนี้มันจะมีส้นของมันอ่ะโอ้โหพวกกลุ่มนี้น่าสงสารมากเห็นแต่ละคนบ่นเจ็บไหม
อ่า แล้วเท่านั้น ใช่ ตอน
เมื่อย
ทำนี่นึกถึงหน้าครูตอนเด็กๆอ่ะที่เขาต้องยืนทั้งวันอ่ะ
อืม อืม
แบบโอ้โหทำไมมันแล้วมันล้าวมาถึงหลังเลยนะยืนนานๆ
ค่ะ อืม
แล้ว blind audition เนี่ย3 วันติด
อืม
แล้วก็ต้องยืนอยู่กับครอบครัว family
อยู่งั้นอ่ะ อืม
ก็คือลำบากเหมือนกัน
มันก็จะส่งผลกับร่างกาย
ส่งผลกับร่างกายครับ
อืม
ก็ต้องเติมอ่ะคือพูดตรงๆว่าร่างกายคนเราเนี่ยคอลลาเจนมันจะหายไปลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามวัยเพราะฉะนั้นต้องเติม
ค่ะ อืม
อืมอืม
อืม อันที่พี่กบพูดเมื่อกี้คือเราไม่ได้ใช้สายรับรีวิวอะแต่พอเจอดร.จีคอลลาเจนชอบอะไรหรือผลที่มันเป็นแบบส่วนผสมอะไรที่ทำให้เราคิดว่าอ่ะนี่แหละงานเนี้ยฉันรับ
คือจริงๆมีครบทั้ง 5 ชนิดของคอลลาเจนแล้วก็เป็นนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับมี
ค่ะ
คอลลาเจนเปปไทด์
อือฮึ
dipeptide tripeptide HACP แล้วก็มี Type 2 ก็คือรวมอยู่ในนี้ทีเดียวเลยจบ
Type 2 อืมอืม
แล้วก็มีแคลเซียมอีกนิดนึง
อืม
แล้วก็มีพวก สารสกัดต่างๆอีก 13 ชนิดก็คือกระป๋องเดียวมันจบอ่ะมันง่าย
แต่ว่าเห็นกระป๋องมีหลายสีมากเลยค่ะมีความแตกต่างกันยังไงไหมคะ
มี 3 สูตรครับคือ ดร.จีคอลลาเจนเนี่ยอันนี้ก็เป็นคอลลาเจนธรรมดาที่ดูแลเรื่องกระดูกข้อ
ค่ะ
ต่างๆแล้วก็อันเนี้ยหลายๆคนชอบมากเพื่อนผมหยิบไปจากบ้านเยอะมาก
ค่ะ กล่องสีม่วง
กู๊ดไนท์
<laughs> เพื่อนซื้อสิคะ
<laughs> มันแหม มันเพื่อนอ่ะเนี่ยนี่แหละเพื่อน
เพื่อนด้วย เพื่อนอะ แหมเราจะขายเราจะจัดโปรในบ้านก็ไม่ได้เพราะมันเป็นเพื่อน
แหมมันเห็นกองอยู่เป็นลัง
เออ
อันนี้คือกู๊ดไนท์อันนี้จะเป็นกลิ่นจัสมินแล้วก็ใบเตยอันนี้ก็คือ
ค่ะ อืม
ทานก่อนนอนแล้วก็จะกลิ่นพวกนี้อารมาต่างๆมันก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายพอผ่อนคลายสมองก็ไม่คิดอะไรก็จะหลับได้ง่ายขึ้น
อ๋อ โอ้เขาเลยมาเป็นกุ๊ดไนท์คุณผู้ชมขา
กู๊ดไนท์
แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะคะ
อันนี้เป็น Astra with C นะครับอันนี้ดูแลเรื่องผิวพรรณนะครับก็คือมีวิตามินซีผสมด้วยอันนี้ก็หนักไปทางเรื่องดูแลผิวดูแลผิวพรรณต่างๆนะครับ
อือฮึ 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 คุณผู้ชมชอบสูตรไหนก็วันนี้จัดกันเลยไหมคะจัดโปรให้มาพร้อมกัน3สูตรเลยไหม
ก็คือ 3 สูตร แหมมาทั้งทีมต้องมีพิเศษคือจริงๆเนี่ยมันจะมีโปรหนึ่งก็คือปกติเนี่ยนี่กระป๋องหนึ่ง990
นะ
บาท
ค่ะ
แต่อันนี้ซื้อ2แถม2ก็คือได้4กระป๋องปกตินี่ 3,000 นะฮะเกือบ 3,000 ลดเหลือ
ค่ะ ค่ะ
1,190 บาท
สุดยอดนี่
ก็คือได้ 4กระป๋องเลย
อือหือ
1,190 บาทและ
คละได้ไหมอ๋อ
คละได้คละสูตรได้เลยครับอยากได้อย่างละกระป๋องหรืออะไรบอกได้
เพราะเราอยากลองทุกสูตรไงอยากสูตร
แล้วแต่ เอาไปลองก่อนก็ได้หรือถ้าลองแล้วชอบใจอันนี้สำหรับโต๊ะหนูแหม่มโดยเฉพาะราคาโรงงาน
ค่ะ ค่ะ
ซื้อ4กระป๋อง แถม3กระป๋อง
ได้ไปทั้งหมด7 กระป๋องคุณผู้ชมฟังให้ดี
7 กระป๋อง ทั้งหมดว่าเกือบ 7,000 อ่ะ
ค่ะ
เหลือแค่ 2,000 บาท
อือหือ
2,000 บาทเท่านั้นนะฮะได้ไป7กระป๋องคละสูตรได้ด้วยคละกลิ่นได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ ลองสั่งกันเข้ามาส่งฟรีนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วย
หมายเลขโทรศัพท์เลยค่ะพี่กบขารายการเราบอกได้
021143278 021143278 หรือ LINE มาก็ได้นะครับที่ LINE แอดนะครับ DRG Collagen นั่นเอง ดร. G DRG Collagen นะครับ LINE มาหาพวกเราได้เลยมี LINE แอดด้วยนะฮะมีข้างหน้าด้วย
ใช่คุณผู้ชมแคปหน้าจอก็ได้นะคะคุณผู้ชมอยากจะเป็นโปรเปิดใจก็ไปเลยโปรที่1ได้เลยและเลือกได้คละได้นะคุณผู้ชมขาหรือว่าจะจัดโปรที่ 2โปรเปิดใจ
เจ๋งอ่ะโปรเปิดใจ <laughs> ใช้คำดี
อยากลองไงอยากลอ
เปิดใจลองเปิดใจดูครับผม
งมากเลย จัดส่งฟรีด้วยเก็บเงินปลายทางได้ด้วย
ถูกต้อง
คุณชอบโปร1ก็จัดโปร1คุณชอบโปร2ก็จัดโปร2เพราะวันนี้เรามีให้เลือกในหลายๆรสชาติในหลายๆสูตรคละกัน
ใช่เอาไปลองดูนะฮะว่าถ้าใครนอนไม่หลับเนี่ยอันเนี้ยอยากให้ลอง
ได้ อือฮึ
แล้วจะ พักผ่อนได้เต็มที่ขึ้น
โอ้และรุ่นนี้คุณผู้ชมหลับยากด้วย <laughs> ใช่ไหมเพื่อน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 ก็รุ่นเพื่อนเพื่อนก็รุ่นนี้
<laughs> ตื่น แล้วไม่หลับ ตื่นแล้วก็ไม่หลับด้วย
จริงๆในบ้านทุกคนชอ
ฮะ ชอบครับชอบ
บกันหมดไหมคะเพราะในบ้านมันต้องไปในทิศทางเดียวกันนะ
แล้วก็เพื่อน คือเพื่อนเพื่อนคือบ้านผมมันจะกินอันนี้
ชงเลยพี่กบค่ะชงเลยวิธีการชงก็คุณผู้ชมขาง่าย
ซะส่วนใหญ่ ง่ายๆเลยนะฮะตื่นเช้ามา2ช้อนนี่เรามีไอ้นี่แถมมาด้วยนะ
ๆฮะ
แล้วข้อสำคัญคือกระป๋องเขาเจ๋งมากคือไอ้ผงเนี่ยปกติเนี่ยมันจะติดกันเวลาใช้ไปสักครึ่งกระป๋องเนี่ย
ค่ะ
นี่ฮะ2ช้อน
สองช้อนเลยนะคุณผู้ชมค่ะละลายง่ายเนาะละลายง่ายไหมคะ
ครับ ตื่นเช้ามา ละลายง่ายมาก
นี่ไปแล้วนู่นเห็นไหม
เมื่อลองคิดดูนะฮะอันนี้ในสตูนี่ถือว่าเย็นอันนี้น้ำก็ค่อนข้างเย็น
ค่ะ
ปึ๊บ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  เคยกินคอลลาเจนแท้ๆไหมฮะ กว่า
หนูเคยซื้อจากญี่ปุ่นแรกๆคุณผู้ชมเมื่อก่อนนานนมละ
นั่นน่ะกว่ามันจะละลาย แล้วมันจะคาว และข้อสำคัญกระป๋องดีมาก
ค่ะ
ปิดแล้วไอ้ผงเนี่ยมันไม่จับกันเป็นก้อน
ค่ะ
นี่ละลายแล้ว
ก็สะดวกคุณผู้ชมค่ะนี่และอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้นวัตกรรมมีเยอะคุณผู้ชมสามารถที่จะแต่งกลิ่นและสามารถที่จะทำเป็นในสูตรต่างๆได้ด้วยวันนี้มาถึง2โปรด้วยกัน
อ่ะ
เชิญค่ะ จัดโปรให้หน่อยค่ะอย่าเพิ่งดื่มค่ะอย่าเพิ่งดื่มจัดโปรให้ก่อนค่ะไม่ให้ดื่มไม่ให้ดื่มจัดโปรก่อนคุณผู้ชมรออยู่
โปรแรกโปรเปิดใจ
เปิดใจค่ะโปรที่1
ครับผมซื้อ2แถม2ก็รวมกัน4กระป๋องนะครับปกติก็ 3,000 นะตอนนี้ลดเหลือแค่
ค่ะ
1,190 บาทนะครับสั่งคละได้นะฮะคละสูตรได้แล้วก็โปรที่2อันนี้เต็มๆเลยซื้อ4แถม3นะครับเหลือเพียง 2,000 บาทเท่านั้นนะครับคละสูตรได้ด้วยนะได้ไปถึง7กระป๋องด้วยกันนะครับเพียง 2,000 บาทเท่านั้นนี่ราคาโรงงานเลยนะครับหนูแหม่มครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมโทรมาได้เลยนะครับ 021143278 นะครับหรือว่า LINE มาหาเรานะฮะ LINE @drg collagen นะครับ
หรือคุณผู้ชมง่ายๆเดี๋ยวนี้เราจะมีการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางคุณก็จะได้ option นั้นไปด้วยวันนี้คุณผู้ชมได้คละรสมีเฉพาะในรายการโต๊ะหนูแหม่มนะบอกก่อนเนาะคือจริงๆหนูแหม่มเชื่ออยู่อย่างหนึ่งถามเด็กๆบอกว่าเฮ้ยพี่กบมากับดร.จีคอลลาเจนเหรอแล้วแกพูดเหรอเพราะว่าหนูแหม่มไม่เคยเห็นพี่กบรับงานจริงๆอันนี้เรื่องความสัตย์จริง
ก็ไม่ค่อย ไม่แทบจะไม่แล้วก็อันนี้คือเราใช้แล้วมันรู้สึกได้ เราก็เลยเฮ้ยแนะนำเพื่อนๆใช่แล้วก็
เล่าได้อย่างสบายใจเนาะแล้วก็เต็มปาก
ไอ้เพื่อนมาบ้านมันหยิบจริงๆนะอันนี้สาบาน
แสดงว่าอยู่ที่บ้านในทุกรส
อยู่มี
ทุกรสชาติทุกสูตรทุกสูตร
อ ยู่ลังหนึ่งแล้วก็ คน เขาเรียกอะไรผสมกันไป
คละกันมาคละกันมา
คละกันไปแล้วก็ไอ้เพื่อนเนี่ยหยิบมันนอนไม่หลับกันเยอะเลยคนสมัยเนี้ย
ยุคนี้ไม่ใช่นอนไม่หลับด้วยไม่นอนเลยก็มี
โอ้ครับผมก็เลย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถคละสูตรได้เราขึ้นหน้าจอให้นะมีโปรที่1ก็เป็น2 2แถม2นะคุณผู้ชมค่ะได้ไปทั้งหมด4โปรที่2ก็จะเป็นซื้อ4แถม3เป็น7กระป๋องในราคาที่ขึ้นหน้าจอเอามาได้เลยนะทุกคนขึ้นมาเลยพี่กบบอกเบอร์อีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ 021143278 นะครับหรือว่า LINE มาที่ LINE แอดนะครับ drg collagen ครับ
หรือคุณผู้ชมแคปหน้าจอก็ได้จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางได้ด้วย บอกว่าโปรนี้จากรายการโต๊ะหนูแหม่มเลยค่ะ พักกันตรงนี้แป๊บหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวคุยกันต่อช่วงหน้าว่างานอะไรที่เขาบอกจะไม่กลับไปทำอีกแล้วสักครู่เดียวค่ะ มองอาชีพในวงการบันเทิงว่าจะเกษียณ
ผมจะเล่นเท่ามีครับ
เขาบอกแล้วคุณผู้ชมเขาจะอยู่กับเรายาวๆยาวเหมือนโปรยาวเหมือนโปรจัดหน่อยของมีถืออันไหนคะ
ใช่ใช่ อันนี้ ของมีถืออันนี้อยู่ครับ เป็นดร.จีคอลลาเจนนะฮะแล้วก็มีกู๊ดไนท์นะครับนี่ช่วยเรื่องการนอนอันนี้
ค่ะ
Astra Vit C อันนี้ดูแลเรื่องผิวพรรณนะครับก็ตอนนี้โปรเปิดอะไรนะโปรเปิดใจ
ค่ะ ว่า โปรเปิดใจค่ะพี่จ๋า
โปรเปิดใจ2แถม2นะครับทั้งหมด4กระป๋องคละรสชาติได้นะครับจาก 3,000 เกือบ 3,000 เหลือ 1,190 บาท
ค่ะ
และอีกหนึ่งโปรสำหรับรายการโต๊ะหนูแหม่มโดยเฉพาะนะครับซื้อ4แถม3รวมๆกันแล้วก็เกือบ 7,000
เจ็ด ใช่7กระป๋องคุณผู้ชมค่ะ
เหลือ 2,000 บาทถ้วนนะครับส่งฟรีนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะฮะไม่ต้องเก็บไม่ต้องจ่ายตังก่อนนะฮะเดี๋ยวจ่ายตังแล้วหายไป
ค่ะ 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 ของถึงบ้านค่อยจ่ายหน้าบ้านก็ได้เพราะว่ามีบางท่านจริงๆแล้วพี่กบดื่มแบบนี้เป็นประจำทุกวันถ้าจะดื่มโชว์รายการเหมือนมีก็จะดีนะ
ถูกต้อง ได้เลยครับโทรมานะ 02 114 3278 หรือว่า LINE ก็ได้นะครับ LINE แอดนะครับ drg collagen นะครับ
อ่ะ
ดื่มโชว์ดื่มโชว์
ภาพตัดไปที่ดื่มนั่นแหละนะคะแช่ไว้แช่ไว้คุณผู้ชมค่ะเรามีทั้งหมด2สูตรคละรสชาติได้นะคะคละได้หมดเลยคุณจะเป็นโปรเปิดใจหรือว่าเป็นโปรที่เป็นลูกค้าประจำมีเฉพาะในรายการโต๊ะหนูแหม่มเท่านั้น
ถูกเก่งอ่ะ
เป็นไงคะ
สุดยอด
สุดยอด
สุดยอด สมแล้ว นี่รายการนี้กี่ปีแล้ว
จริงๆของเราทำมากี่ปีละ3จะกำลังเข้าปีที่4มาอีกได้ไหม
ฮะ
เพราะยังไม่ได้คุยอีกหลายเรื่องมากอยากรู้มากว่าทำไมไม่เล่นโซเชียล
มีเยอะแล้ว
วันนี้
มันติด
เอาแค่พอหายคิดถึงเอาแค่หายคิดถึงก่อนคุณผู้ชมค่ะนี่คือคุณกบทรงสิทธิ์ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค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  ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามชมเช่นเดียวกันคุณผู้ชมค่ะโปรไหนก็ได้ใน2โปรจัดเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ